โยโย่นยนยนอเย็ดทำยดีเพ็โฟลมีดีเพ็น็อตาดีเพ็โยนอตเาโย่เก๋อออนจักน็อตอีดไฟโบีทุวันเก๋อจับนอตจักนอตจักนอตโอเคบยอลินบอลิบอลินบอลฮิวฟอนฮิวฟอนอีฮิวอฮิวฟอนฮิน็อตอีทฮิอีดน้อยฮิวอีดบอลินสเปซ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 เอาสเปซเอาสเปซเอาเด้ดเก๋อเด้เก๋ ทำเสาหน้าทำเสาหน้าบอลมีบอลมีคำย่อหิวเสาหิวเาหน้าหิวเน้เด้เกเด้เกเกโเตเกเมีไฟโอ้ดูกดีแกมนามีแกมนามีแกมามีแกมนพูดอินอกอินวอกอินอกอินอกอินเายครีบีซายคีบีสเปนครีบีสเปนหน้าสเปนหน้าสเปนหน้าสเปนหนาสเปนน้าคอเลอร์เวนซคอลเลอร์นอร์เว์คอเลอร์นอร์เว์คอเลอร์เวออนมีคอเลอร์เดนมี่ออนมีโย่ฟเดมีเด้งเก ยยคำมินคำยฟังคำร้อนอีดาคำรอนอีด้าคำร้อนนะคำร้อนอีด้าอีดาย่ยเกออนมอนอีดายโฟทูปันออนมีนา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 คุณทคุอีคำรอนเน่าคำร้อนนคำรอนเนาคำร้อนเนาร้อนเน่าร้อนเนาร้อนนาร้อนนาร้อนอีดเนาอนอีดรอนอีดขอขอเล่นรอนเน่าขอเล่นร้อนเน่าเทเเดทเเดทเเวทเเธอเวทพีู่ดตะเวนต้เวทตะเวเอาตะเวนเอาตะเวนเอาตเวนเอา